ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ครับผมได้มีโอกาสมารีวิว รถคันนี้ครับ EV Bike ซึ่งถือเป็นรถที่ smart ที่สุดที่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยณตอนนี้ครับ กับ niu MQI GT Evo ซึ่งมันจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลย รูปลักษณ์ครับก็ต้องบอกว่ามันมีดีไซน์ในแบบของรถสกูตเตอร์ EV Bike ทางด้านหน้าใช้ไฟกลมแบบพิมพ์นิยม แล้วถ้าเกิดเราดูจาก sizing ขนาดตัว ก็จะพบว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่พอสมควร เทียบเท่ากับรถสกูตเตอร์เครื่องยนต์พิกัดราวๆ 150-160 ซีซีเลย แต่ว่ามันมีฐานล้อที่ยาวกว่ารถสกูตเตอร์ในพิกัดระดับเทียบเท่า 270 ซีซี แน่นอนว่าตัวชุดไฟเป็นแบบ Full LED ทางด้านหน้าไฟทรงกลมมาพร้อมกับระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติเหมือนกับรถยนต์ นอกจากนั้นทางด้านข้างตัวรถยังมีไฟ DRL มาให้ด้วย ชุดไฟเลี้ยวแบบ LED ทางด้านหน้าอยู่ใต้แผงคอ มาพร้อมระบบ Auto Cancel ชุดไฟท้ายเป็น LED ทรงเหลี่ยม แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ Built-in ในตัว ชุดมาตรวัดเป็นแบบ Full Digital สี ซึ่งจะสามารถเปลี่ยน interface ได้ 3 รูปแบบครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะ แต่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันมือถือ ซึ่งแบบแรกครับ ก็ให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะ เป็นแบบนี้จะเป็นเน้นสีแดง แล้วก็แบบที่ 2 ครับ ขึ้นมาละ ในแบบที่ 2 ครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกราฟวิ่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีแสดงผลในส่วนของกำลังไฟเวลาที่เราเปิดคันเร่งด้วย และแบบที่ 3 แบบสุดท้ายครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้คือผมมองว่า simple ที่สุดแล้ว จะบอกในสถานะเกี่ยวกับตัวโหมดขับขี่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยครับ ก็จะบอกในส่วนของความเร็วเป็นตัวเลข มีบอกนาฬิกาบอกเปอร์เซ็นต์แบต แล้วก็บอกส่วนของอุณหภูมิภายนอก รวมไปถึงนี่ครับ ระยะทางที่เราสามารถวิ่งได้จากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่คงเหลืออยู่ณขณะนี้ นอกจากนั้นก็จะมีส่วนของไฟ status ต่างๆครับ และเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธ เรื่องของสัญญาณ GPS แล้วก็ไฟ auto ชุดสวิตช์ไฟจะถูก built-in อยู่ในตัวแผงคอทางด้านบน นอกจากจะให้สวิตช์ไฟ hazard มาแล้วนะครับ เขายังมีฟังก์ชัน Cruise Control ในแบบของรถยนต์มาด้วย ชุดสวิตช์ไฟด้านขวามีปุ่ม Ready ปุ่ม Run Off ปุ่มเปิดปิดชุดไฟหน้า แล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ ชุดกุญแจครับเขาให้มาเป็นแบบ keyless แท้นะ ไม่ใช่กุญแจแบบรีโมท เพียงแค่เราพกกุญแจเอาไว้เพียงเท่านั้นครับ ไม่ต้องหยิบออกมา ก็สามารถควบคุมสั่งการตัวรถได้เลย นี่ครับจะเห็นได้ว่ารถเขาล็อกคออยู่นะครับ ให้กดปุ่ม Ready ค้างเอาไว้ นี่ครับมีเสียงติดขึ้นแล้วก็ตัวแผงแดชบอร์ดทางด้านบนครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นนะครับ และนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปุ๊บเขาจะปลดล็อกให้ แล้วถ้าเราต้องการที่จะ สตาร์ทรถครับ พร้อมที่จะบิดออกไปได้เลยก็ให้นี่ครับ แตะเบรก กดปุ่ม Ready 1 ครั้ง จะมีไฟสถานะ Ready ขึ้นทางด้านบน และเราสามารถนี่ครับเปิดคันเร่งได้เลยนะครับ รถก็จะพร้อมวิ่งทันที และถ้าเราจอดรถเสร็จนะครับ ต้องการที่จะดับรถก็ให้กด Ready ค้างไว้ นี่ครับ หน้าจอก็จะดับลงพร้อมมีเสียงและถ้าเราต้องการล็อกคอครับง่ายนิดเดียว หันคอไปด้านซ้ายสุดครับ นี่เขาจะล็อกคอให้อัตโนมัติเลย สำหรับการเปิดเบาะครับก็ง่ายนิดเดียวให้กดที่ปุ่ม Ready 2 ครั้ง และนี่ครับถือเป็นไฮไลท์ฟีเจอร์ของ niu MQI GT Evo คันนี้ก็คือการที่มันเชื่อมต่อผ่านแอป niu ได้ครับทำให้รถคันนี้มันเป็นรถมาพร้อมกับสมาร์ทเทคโนโลยีเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ครับเราสามารถใช้แทนตัวกุญแจ keyless ได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้เขาบอกสถานะว่า on switch รถอยู่ครับ เราสามารถปิด รถได้เลยนะครับจากแอปพลิเคชัน นี่ครับหรือว่าเราจะเปิดในส่วนของ trunk ก็คือเปิดเบาะขึ้นมาครับ นอกจากนั้น ดูสถานะแบตเตอรี่ได้ครับผมเนี่ยจะเหลืออยู่ 61% กดเข้าไปดูรายละเอียด info ของแบตภายในได้อีกนะครับว่าลูก A มีอยู่ 60% ลูก B 62% แล้วก็ตัวเรื่องของอุณหภูมิต่างๆ รวมไปถึง cycle ครับเขาจะคำนวณให้เลยนะว่า cycle เนี่ยเราใช้ชาร์จไปแล้วทั้งหมดกี่ cycle อันนี้ครับก็เป็นส่วนของ GPS นะของตัวรถเขาจะระบุตำแหน่งพิกัดของตัวรถไว้เลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้าง นอกจากนั้นอันนี้ยอดเยี่ยมมากๆ คือตัว Riding Data ครับเขาจะเก็บข้อมูลสถิติไว้ทั้งหมดเลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งไปไหนมาไหนบ้างครับผมแล้วก็บอกอีกนะ คือเป็นเส้นทางเลยว่าเราวิ่งยังไง มีการบอกเปอร์เซ็นต์ consumption ของแบตเตอรี่ด้วยว่าเราวิ่งไปเนี่ยครับ 4 กิโลกินเปอร์เซ็นต์แบตไปเท่านี้ แล้วก็ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับผม มีบอกความเร็วสูงสุดที่เราวิ่งด้วย ความเร็วโดยเฉลี่ย แล้วก็ตรงนี้ครับเรื่องของ niu Link คือสามารถปรับเซตได้ตามที่ผมบอกไปนะเกี่ยวกับตัวระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับตัวชุดหน้าจอของตัวรถและนี่แดชบอร์ดที่เมื่อสักครู่ผมแสดงให้ดูครับสามารถปรับเปลี่ยน interface ของตัวหน้าจอได้ 3 รูปแบบตามนี้ครับผมแล้วก็เรื่องของ Security สามารถเซตให้ว่าตัวรถเนี่ย alarm ร้องนะครับที่ระดับต่ำกลางหรือสูง เตือนพวก anti theft alert อะไรพวกนี้คือทำได้หมดเลยครับดีเยี่ยมมากๆนะครับเรื่องของตัวระบบ safety ตัวรถ และอันนี้เลยครับที่ผมบอกว่าเป็นใช้แบบ Key Sharing นั่นก็คือเราไม่ต้องใช้กุญแจ keyless แล้วครับเราสามารถ add member เข้ามาได้สูงสุดถึง 5 คนด้วยกันนะครับคือกุญแจ keyless ที่เขาให้มามันชุดเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดในบ้านเรามีคนอยากจะใช้รถ niu คันนี้ครับด้วยกันหลายคนก็เพียงแค่ให้เขาโหลดแอปขึ้นมาครับแล้วเราสามารถ add member เข้าไปได้เขามีสมาร์ทโฟนเขาก็สามารถสตาร์ตตัวรถแล้วก็บิดใช้งานได้เลย สำหรับรายละเอียดตัวแอปพลิเคชันครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีสถานะ GPS แบบ Real Time ข้อดีคือเราสามารถตาม tracking รถได้เลยไม่หายแน่นอน แต่ครับถ้าใครเป็นสายพ่อบ้านนะฮะคุณห้ามทะเลถลายเลยนะครับเพราะว่าคุณแม่บ้านเนี่ยจะตามตัวคุณได้อย่างแน่นอน แล้วก็ตามที่ผมบอกไปว่ารถ niu คันนี้ครับมีในส่วนของระบบ 5G ที่ตัวรถนะดังนั้นครับค่าใช้จ่ายในช่วง 3 ปีแรกเนี่ยจะไม่มีครับเพราะทาง niu เขาจะจัดการให้ใช้ได้ฟรีเลยแต่หลังจากนั้นจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับอีก 3 ปีจะเสีย 50 US ดอลลาร์ก็ตกปีหนึ่งเนี่ยครับไม่ถึง 600 บาท รถคันนี้ยังมีพอร์ต USB มาให้ด้วยรวมไปถึงในส่วนของตัวตะขอสำหรับแขวนสัมภาระ และเมื่อเราเปิดเบาะขึ้นมาครับจะพบกับแบตเตอรี่ generation ที่ 4 ของทาง niu เป็นแบบลิเธียม NMC 2 ลูกครับขนาด 72 โวลต์ 26 แอมป์อาวซึ่งถ้านับรวมความจุทั้ง 2 ลูกเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ราว 52 แอมป์อาวแล้วก็ลูกหนึ่งครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 14 กิโลกรัมเหตุผลของ niu ที่แบ่งออกเป็น 2 ลูกก็เพื่อให้เราครับสามารถยกออกมาชาร์จข้างนอกได้โดยง่ายครับเพื่อใครจอดรถที่คอนโดก็สามารถยกมันออกมาชาร์จได้ โดยผมต้องอธิบายเรื่องของการชาร์จตัวรถก่อนนะครับรถทั่วๆไป EV Bike ที่ไม่สามารถยกแบตออกมาได้เนี่ยก็คือเราจะต้องชาร์จผ่านพอร์ต จ่ายไฟที่ตัวรถให้มาซึ่ง niu คันนี้ครับจะอยู่ที่ใต้เบาะนะครับก็เสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้ นอกจากนั้นข้อดีของ niu เลยครับ ก็คือถ้าเกิดเรา on switch ขณะที่ชาร์จเนี่ยเขาก็จะบอกด้วยว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว รวมไปถึงเหลือระยะเวลาการชาร์จอีกเท่าไหร่ครับ แบตถึงจะเต็มอย่างอันเนี้ยก็เหลืออีกประมาณ 2 ชั่วโมง 23 นาที ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เขาแยกแบตเตอรี่ออกมาเป็น 2 ลูก ก็คือถ้าเกิด เราต้องมายกลูกเดียวเนี่ยครับ มันจะต้องมีน้ำหนักลูกเดียวร่วมๆถึง 30 กิโลกรัมเลยนะครับ จะหนักเกินไปสำหรับคุณผู้หญิงหรือคนตัวเล็กๆสำหรับใครที่อยู่คอนโดครับ ก็ให้นี่นะครับ ดึง สายปลั๊กออกมาแล้วก็ยกแบตออกมานะครับ ทั้ง 2 ลูก ลูกละ 14 กิโลครับ ออกมาชาร์จ ถ้าเกิดเราชาร์จผ่านอะแดปเตอร์ธรรมดาเนี่ย มันจะเสียเวลาคือจะต้องมาเสียบทีละลูก แต่ niu เขาให้ตัว Dual Charger ตัวนี้มาด้วยครับทำให้เราสามารถชาร์จได้ทีเดียวพร้อมกัน 2 ลูกเลยครับ ก็นี่เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ครับผม แล้วก็เอาตัว พอร์ตจากอะแดปเตอร์เนี่ยครับ มาเสียบเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ครับผม ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ชาร์จทีเดียวพร้อมกัน 2 ลูกเลย แต่การชาร์จแบบนี้ครับ เราไม่สามารถเช็คผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชันได้นะ ก็ต้องมาดูเอาที่ตัวอะแดปเตอร์สถานะไฟ ระยะเวลาในการชาร์จ 0 ถึง 100% จะอยู่ราวๆ 5 ชั่วโมง แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย ตกไม่เกิน 20 บาท เคลมว่าสามารถชาร์จได้ทั้งหมด 600 cycle นอกจากนั้นรถคันนี้จะมีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ให้มาอยู่ทางด้านใต้ฟลอร์บอร์ดอีกด้วย ชุดล้ออลลอยขอบ 14 นิ้ว สวมยางทางด้านหน้าไซส์ 90/90 ขอบ 14 ด้านหลัง 110/80 ขอบ 14 อ๋อ แล้วผมลืมบอกไปครับ รถคันนี้เนี่ยจะไม่เดิมๆแล้วนะ เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนโช้คหลังใหม่เป็นของ Öhlins แล้วก็มีการเซ็ตน้ำมันที่โช้คทางด้านหน้า มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่าง rack สัมภาระทางด้านหลัง แล้วก็มีในส่วนของตัวจับมือถือ เอาละครับ ผมมาพูดถึงท่านั่งตัว niu MQI GT Evo คันนี้กันเลยครับ อันดับแรกฮะ เดี๋ยวผมก้าวขึ้นรถก่อน ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะว่าตัวขาตั้งเดี่ยวของเขาครับ ผมรู้สึกว่ามันสั้นไปสักหน่อย ดังนั้นเวลาตั้งขาเดี่ยวก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับ หรือถ้าเป็นไปได้พยายามตั้งขาคู่ไปเลย หรือไม่งั้นครับอาจจะต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวขาตั้งเนี่ยให้มันยาวขึ้นนะครับ เพื่อจะได้จอดได้ไม่เอียงมากจนเกินไป ต่อมาเรื่องของความสูงเบาะของเขาครับ สูง 816 มิลลิเมตร ต้องบอกว่าค่านี้สำหรับรถสกูตเตอร์นะครับ ถือว่าสูงมากพอสมควรเลย ผมสูงอยู่ 175 เซนติเมตรครับ สวมรองเท้าผ้าใบก็ยังเห็นว่าคือมันยังลงได้แบบเต็มเท้าอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครสูงแบบช่วง 170 ลงมาเนี่ย ผมว่า นั่งน่าจะมีเขย่งปลายเท้ากันอยู่สักหน่อย แต่อย่างไรก็ดีด้วยความที่เขาเป็นรถสกูตเตอร์ทรงแบบ มีช่องเปิดตรงกลาง floorboard เนี่ยมันก็จะเอื้อเฟื้อสำหรับคนที่ตัวไม่สูงมากในเวลาที่เราแบบต้องก้าวขึ้นรถอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถก้าวขึ้นลงได้สะดวกอยู่นะครับจุดเนี้ย โอเคแล้วต่อมาพูดถึงตัวตำแหน่งวางเท้ากันต่อครับคือตำแหน่งวางเท้าของรถสกูตเตอร์ทรงพวกนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะต้องถูก fix ตำแหน่งของเท้าให้เราวางขาชันในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งเท้าหรือเหยียดเท้าได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติส่วนช่วง clearance ของหัวเข่าครับคือด้วยความที่ตัวเบาะของเขานะครับ ยาวมากพอสมควรเลยถ้าเกิดใครตัวสูงมากๆเนี่ยครับก็ให้ขยับก้นเนี่ยครับล่นมาทางด้านหลังนี่มันก็จะมีในส่วนของ clearance กว้าง มากขึ้นครับก็จะไม่มีปัญหาในส่วนของตัวพื้นที่ legroom ตรงนี้แล้วต่อมาครับก็ ในส่วนของชุดแผงคอด้านบนครับระยะแฮนด์กันบ้าง แฮนด์เนี่ยต้องบอกว่า มันจะเป็นองศาที่แบบแฟลตกลางแทบจะกลางตรงออกไปเลยนะครับจะไม่ค่อยงุ้มเข้ามาหาลำตัวผู้ขี่สักเท่าไหร่แล้วก็ระยะของมันครับถือว่าไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างยาวจนเกินไปคือขี่ลัดเลาะรถติดๆเนี่ยครับผมว่ามันยังพอไปได้แต่ว่าในเรื่องของตัวความสูงของรถครับทำให้ตัวความสูงของแฮนด์ของ niu คันนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆในระดับเดียวกับพวกกระจกรถยนต์เก๋งครับดังนั้นเนี่ยเวลามุดรถติดๆถ้าเกิดเจอแบบ ช่องจราจรที่แคบมากๆครับเราอาจจะต้องโยกหลบครับซ้ายขวากันสักนิดหนึ่ง ส่วนของน้ำหนักตัวเขาครับ128 กิโลกรัมแบบรวมแบตเตอรี่แล้วก็มิติตัวรถอะไรต่างๆนะครับผมมองว่าก็ใกล้ๆกับพวกสกูตเตอร์ในพิกัด 150 ซีซีทั่วไปต่อมาผมพูดถึงตำแหน่งของผู้ซ้อนกันบ้างครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของตัวเบาะของเขาครับถือว่ากว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรคือผมมองว่าถ้าเกิดใครตัวใหญ่ๆเนี่ยครับยังสามารถ นั่งได้แบบเต็มก้นอยู่นะครับผมแต่ว่าก็จะมีจุดสังเกตนิดนึงแล้วกันด้วยความที่ระยะของผู้ซ้อนเนี่ย ทางตอนท้ายมันดูจะแคบสักนิดนึงครับแล้วเบาะมันแบนด้วยเวลาที่ผู้ขี่มีการกำเบรกอะไรพวกนี้ครับอาจจะทำให้ผู้ซ้อนเนี่ยไถลนะครับไปโดนตัวผู้ขี่ได้อันนี้เป็นจุดสังเกตแรกแล้วก็จุดต่อมาเรื่องของตำแหน่งวางเท้าเขาจะไม่ได้ให้ตัวพักเท้ามาแบบกลางบานพับเหมือนรถสกูตเตอร์หลายรุ่นนะครับอันนี้เขาจะเป็นแบบ built in มาในตัว floorboard เลยซึ่งผมว่ามันก็สะดวกดีแหละในการแบบก้าวขึ้นปุ๊บ เหยียบวางเข้าไปเลยครับ แต่ด้วยความที่มัน built in มาครับ แล้วก็พื้นที่ตำแหน่งวางเท้าเนี่ยมันไม่ใหญ่มากทำให้ถ้าเกิดเรา สวมรองเท้าที่มีไซส์ใหญ่ ๆ มากเนี่ยครับ จะรู้สึกว่าเนี่ยฮะเหยียบได้ไม่เต็มรองเท้าสักเท่าไหร่นะครับแล้วกลายเป็นว่าเราจะรู้สึกเหมือนเราจะต้องนั่งแบบบีบๆ เอาตัวช่วงหัวเข่าเนี่ยครับหนีบเข้าหาสะโพกของผู้ขี่นั่นเอง แล้วก็จุดต่อมาอย่างที่ผมบอกไปว่าคันนี้เนี่ยเขาใส่ของแต่งมาด้วยก็คือในส่วนของมือจับกันตกที่เป็น rack หลังในตัวครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าการจับก็สามารถจับได้กระชับมือดี แต่มันจะมีจุดสังเกตอีกนิดนึงครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่เป็นสายซ้อนแบบคุณผู้หญิงตัวเล็กๆอะครับ อาจจะต้องระมัดระวังในจังหวะที่ก้าวลงจากรถนะครับ คือเนี่ยครับ เวลาเราลงใช่ไหมครับ ถ้าเราลงแนวเนี้ย ไอตัวแง่งของ rack เนี่ยครับอาจจะแทงโดนช่วงต้นขาตรงนี้ได้ครับ ขนาดผมเองผมยังรู้สึกโดนอยู่นิดนึงเลยนะครับเนี่ยตอนเราลงเนี่ยปุ๊บมันอาจจะเจ็บได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าจะลงครับอาจจะ ต้องค่อยๆขยับตัวมาทางด้านหน้า แล้วค่อยลงแบบนี้นะครับ ขุมกำลังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ hub motor อยู่ที่ล้อ ให้กำลังสูงสุดออกมาอยู่ที่ 6,500 วัตต์แบบ Peak Output ซึ่งจะอยู่ในวงล้อขอบ 14 นิ้ว เป็นมอเตอร์ที่ทาง niu พัฒนาขึ้นเอง สำหรับโหมดขับขี่ครับจะมีด้วยกัน 3 รูปแบบ โหมดแรกคือ Sport จะจ่ายกำลังไฟออกมาสูงสุดเลยครับ แล้วก็ Top Speed ตามหน้าไมล์จะอยู่ที่ 110 ต่อมาครับ Dynamic Mode ก็คือจะจ่ายกำลังไฟลดลงมาอยู่หน่อยแล้วก็ Top Speed ครับตามมาตรวัดเนี่ยจะอยู่แถวแถว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปิดท้ายที่ e-save ครับ โหมดนี้ก็จะหน่วงในจังหวะการเปิดคันเร่ง มากที่สุดครับ รวมไปถึงจ่ายกำลังไฟออกมาน้อยที่สุดด้วย แล้วก็ Top Speed นะครับ ตามมาตรวัดเนี่ยจะอยู่แถวแถว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ภาพรวม performance ครับ อย่างที่เพื่อนๆ ทราบกันดีว่า MotoRival เราเนี่ยเน้นขี่แบบ performance แล้วก็ซัดแบบตึงมือกันอยู่แล้ว ถ้าแบตเต็มๆครับ ขี่โหมดสปอร์ตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยโอ้โห เร้าใจกระชากบิดติดมือดีมากๆ เวลาเร่งแซงหายห่วงเลยครับ ในเรื่องของตีนต้น สำหรับเรื่องของช่วงตีนกลางแล้วก็ตีนปลายนะครับ ก็ต้องบอกว่าแนวของ EV Bike เนี่ยเขาไม่ได้เซตให้ Top Speed มันสูง ๆ อยู่แล้ว อย่างเช่นตัว niu MQI GT Evo คันนี้ครับ Top Speed ตามหน้าไมล์อยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาล็อกไว้แหละเรื่องของ Safety แล้วก็เรื่องของ Consumption อะไรต่างๆ ครับผม และผมได้ทำทดสอบ0ถึง Top Speed ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าไมล์ล็อกอยู่ที่ 110 GPS จริงวิ่งได้เท่าไหร่ ยังไงก็สามารถกดเข้าไปดูคลิปการทดสอบนั้นได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนครับ และผมพูดถึงโหมดขับขี่ที่เหลืออีก 2 โหมดกันสักหน่อยครับ Dynamic Mode อันนี้เป็นโหมดที่ผมแนะนำให้ทุกคนใช้แบบขี่ทั่วๆไปเลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าเขาจ่ายในเรื่องของกำลังไฟเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่าง e-save กับ Sport แล้วคันเร่งเนี่ยก็จะไม่ตอบสนองแบบกระชากจนเกินไปเหมือน Sport ครับ ก็คือคนปกติทั่วไป ผมแนะนำให้ขี่ที่ Dynamic อันนี้เพราะเขา balance ในเรื่องของ Performance กับเรื่องของ Consumption ครับแม้ Top Speed เนี่ยตามหน้าปัดจะอยู่ได้ราวๆ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดขี่ในเมืองทั่วๆไปแล้วอ่ะผมถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ปิดท้ายที่โหมด e-save ครับ ตรงนี้เขาจะหน่วงจังหวะเปิดคันเร่ง ให้มันตอบสนองช้าลง แล้วก็ top speed ตามหน้าปัดตามที่ผมได้บอกไปว่าอยู่แถวแถว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสมครับ ถ้าเวลาเราขี่รถติดติดในเมืองติดหนักๆ พวกเนี้ยโอเคเลย แต่ถ้าเกิดไปขี่ถนนโล่งๆ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าความเร็วได้เพียงแค่ 50 เนี่ยอาจจะต้องระวังรถที่วิ่งมาเร็วกว่าเราเท่านั้นครับ พูดถึงอัตราการสิ้นเปลืองจากการใช้งานจริงของ MotoRival เรากันบ้างครับ เมื่อวานนี้ผมได้วิ่งไปทำงานนะครับจากบ้านผมแถวพระราม 5 เข้าไปในเมืองครับที่กกทระยะทางไปกลับบ้านเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ 64.4 กิโลเมตร ซึ่งถ้าดูจากแบตเตอรี่จากที่ผมขี่ออกจากบ้านครับมันจะอยู่แถวๆ 92%แล้วกลับถึงบ้านเนี่ยเหลืออยู่ 13%ซึ่งตรงนี้ครับก็ต้องบอกอีกเช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดเราวิ่งจนแบตเกลี้ยง 0% เลย ผมมองว่าก็น่าจะวิ่งได้ตามที่เขาเคลมช่วงประมาณสัก 80 กิโลเมตรอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าผมเนี่ยขี่มือตึงตั้งแต่แบตมันเต็มๆตอนแรกครับซัดโหมดสปอร์ตแช่ความเร็ว100บวกอย่างเดียวเลยทำให้ช่วงนั้นอ่ะอัตราสิ้นเปลืองมันลงไปเร็วมากๆครับตกประมาณ 1 กิโลเมตรกินไป 2% กว่าๆเลยทีเดียวนะครับ แต่พอหลังจากนั้นอ่ะผมเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเกิดเราขี่แช่ตลอดที่โหมดสปอร์ตเนี่ยมันไม่พอแน่ๆ ก็เลยปรับมาอยู่ที่ Dynamic ตามที่ผมได้แนะนำให้ทุกคนครับใช้งานในโหมดนี้น่าจะเป็นโหมดที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่ากำลังจ่ายเพียงพอแล้วก็เรื่องของการ save แบตอะไรต่างๆด้วย ช่วงเนี้ยอัตราสิ้นเปลืองครับมันก็จะดีขึ้นครับอยู่แถวๆแบบกิโลเมตรละ 1% ประมาณนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกผมเดินทางไกลไงแล้วแบตเตอรี่มันลดลงเรื่อยๆ พอต่ำกว่าช่วงแบบประมาณสัก 30% ลงมาเนี่ยมันก็จะเหมือนถูกบังคับตัดเข้าช่วงประมาณ Dynamic ครับจ่ายกำลังไฟประมาณนี้ แล้วพอต่ำกว่า 20% จะบังคับเข้า e-save mode เลย ซึ่งตรงนี้ครับก็อย่างที่บอกต้องระวังให้ดีครับ ถ้าเกิดเราขี่บนถนนโล่งๆ เพราะความเร็วเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างน้อยประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกข้อสงสัยหนึ่งที่มีต่อ EV Bike ครับ หลายคนคงอยากรู้กันว่า เรื่องของการขี่ลุยน้ำท่วมเนี่ยมันทำได้จริงไหมนะครับ ก็ต้องบอกเช่นนี้ครับ ด้วยความที่รถของเขาเนี่ยเป็น Hub Motor เนาะดังนั้นยังไงก็ตามผมแนะนำว่ามันไม่ควร ขี่ลุยน้ำท่วมเกินครึ่งล้อนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าคันนี้เขามีแบต 12 โวลต์ให้มาด้วยครับ อยู่ช่วงใต้ฟอร์บอร์ดดังนั้นอ่ะผมแนะนำเลยว่า ไม่จำเป็นจริงๆ อย่าขี่ลุยน้ำท่วมครับ แต่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องลุยจริงๆ เราอย่าจอดแช่นะครับ ให้เดินคันเร่งยาวๆต่อไปเลย ก็คือถ้าฝนตกทั่วไปครับ สามารถขี่ลุยฝนไปได้เลย อันนี้ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกับตอนล้างรถนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ครับเราได้รับในช่วงหน้าฝนโอ้โหรถเละตลอดเลย ผมก็ฉีดน้ำล้างตามปกติ แต่ก็มีข้อสังเกตนิดนึงแล้วกันคือ พยายามอย่าอัดฉีดน้ำที่แบบแรงดันสูงๆ ช่วงบริเวณใต้เบาะตรงนี้ เพราะอะไร เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ทางด้านใต้เบาะ แม้ว่าจะมีการซีลขอบยางต่างๆ แล้ว มันก็มีโอกาสที่น้ำจะ leak รั่วเข้าไปได้ครับ ชุดระบบกันสะเทือนครับทางด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวตั้งแล้วมาพร้อมกับยางหุ้มกระบอกโช้คเอาไว้สำหรับกันฝุ่นเวลาขี่ลุย เพราะว่ารถคันนี้ครับถือเป็นรถสกูตเตอร์ยกสูงเนื่องจาก ground clearance สูงมากพอสมควรเลยอยู่ที่ 180มิลลิเมตร ด้านหลังครับเป็นโช้คอัพคู่ ซึ่งจะวางอยู่บนสวิงอาร์มอลูมิเนียมไทเทเนียม ภาพรวมระบบกันสะเทือนครับผมต้องบอกเช่นนี้ก่อนว่า อย่างที่ได้แจ้งไปในข้างต้นว่ารถคันนี้ช่วงล่างมันไม่เดิมนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังทำให้เวลาขี่ผมรู้สึกว่า feel มันจะแข็งตึบๆแล้วอาจจะมีแบบกระแทกกระแทกอยู่บ้างครับเพราะเป็นโช้คแต่งเนาะมันจะ feel แบบสปอร์ตสปอร์ตเลยเน้นแบบขี่เร็วๆมันจะตึบๆแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมใช้งานจริงเนี่ย เราเจอกับพื้นถนนที่มันไม่ราบเรียบขรุขระอะไรพวกเนี้ยมันเลยดูแบบกระแทกกระทั้นมือสักหน่อย ซึ่งถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆนะครับช่วงล่างเดิมๆผมมองว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเพียงพอแล้วเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกเขาว่าคันนี้ถือเป็นสกูตเตอร์ยกสูงเลยนะครับ ground clearance 180มิลลิเมตรค่านี้ต้องบอกว่าสูงกว่า ADV สกูตเตอร์ที่ผมมีใช้อยู่อีกนะครับเนี่ยดังนั้นช่วงล่างเนี่ยมันจะให้ตัวได้มากกว่าตรงนี้ครับตรงนี้มันจะดูแบบ ระยะยืดหยุ่นของตัวโช้คเนี่ยมันจะน้อยไปสักนิดนึงแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยครับมันจะแข็งๆหน่อยทำให้คนซ้อนอาจจะรู้สึกว่านั่งไม่สบายเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดขี่คนเดียวขี่เร็วๆอันนี้ตอบโจทย์เลยระบบเบรกครับให้มาเป็นจานดิสทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าขนาดจาน 220มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์3 pot ด้านหลังขนาด 180 มิลทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์1 pot สายเบรกก็ให้มาเป็นแบบสายถักเลย รถคันนี้ให้ระบบ Combine Brake รวมไปถึง EBS Brake Regen ที่จะเข้ามาช่วยดึงไฟกลับเข้าตัวแบตเตอรี่ขณะที่เราเบรก ภาพรวมการทำงานของตัวระบบเบรกของเขานะครับ เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วได้มีการเซตในส่วนของตัวน้ำมันเบรกใหม่ จากที่ผมขี่ครับผมอาจจะยังรู้สึกว่าการกำเบรกอะไรพวกนี้ครับ feel มันจะดูแข็งๆไปสักนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็การที่เขามีเบรก regen มันมีข้อดีคือเวลาขี่รถติดๆตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นครับว่ามันจะทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีขึ้น เพราะมันมีจังหวะที่เราปิดคันเร่งแล้วเบรก ซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีในส่วนของตัวระบบเบรก regen เข้ามาช่วยดึงประจุตรงนี้ครับชาร์จกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ จึงทำให้เรื่องของ consumption อ่ะมันดีขึ้นกว่าเวลาที่เราขี่เดินทางไกลแบบบิดคันเร่งแช่ๆครับจุดนี้อันนี้ถือเป็นจุดเด่นเลยนะของ EV Bike ของ niu เขาเพราะว่ารถจีนส่วนใหญ่หลายรุ่นที่ผมเคย test มาครับแม้มันจะมีในส่วนของการหน่วงเรื่องของเบรกลง แต่ว่ามันจะไม่ได้มีในเรื่องของฟังก์ชันเบรก regen เข้ามา สรุปแล้วครับ niu MQI GT Evo คันนี้ถือว่าเป็น EV Bike เกรดพรีเมียมเลย แล้วก็แรงสุดๆครับ ด้วยตัวมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 6,500 วัตต์ นอกจากนั้นเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม NMC ที่สามารถยกออกมาแบบ swap ได้ 2 ก้อนด้วยกัน ใครอยู่คอนโดครับ ก็สามารถยกออกมาชาร์จได้ง่าย ไฮไลท์ที่แท้จริงของมันครับ ก็คือการที่มันเป็น EV Bike สายสมาร์ทเทคโนโลยี มี 5G ติดตั้งมาภายในตัวรถนะครับ แล้วก็รองรับแอปพลิเคชัน การเชื่อมต่อดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เชิงลึกได้หมดเลย ทั้งในส่วนของการสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องถือกุญแจ keyless อีกต่อไป ถือแค่สมาร์ทโฟนครับก็สามารถขี่รถได้เลย แล้วก็ตามที่ผมบอกไปครับว่าสามารถใช้งานร่วมกันได้ถึง 5 คนด้วยกันฮะจุดนี้ก็จะเป็นข้อดีคือถ้าเกิดเราต้องการแชร์นะครับรถในบ้านใช้งานครับก็สามารถใช้งานได้สูงถึง 5 user ด้วยกัน และไม่เพียงเท่านั้นมันมี GPS ภายในตัวรถด้วยครับ ข้อดีคือเราสามารถ tracking ดูพิกัดการใช้งานความเคลื่อนไหวของรถคันนี้ได้แบบ real time เลย คือสามารถมอนิเตอร์ได้ครับ ถ้าเกิดรถคันนี้ใช้งานแบบเป็นรถของออฟฟิศครับ ดูซิว่ามีใครทะเลถลายวิ่งไปไหนมาไหนไหม หรือว่าเวลาจอดรถครับ ก็ไม่ต้องกลัวหายอีกด้วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครงบถึงครับ หรือต้องการรถมอไซค์ไฟฟ้าใช้ในองค์กรแบบสามารถ tracking ตามตัวได้ niu MQI GT Evo คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถตัวเลือกตอบโจทย์ของคุณครับ ในส่วนราคาครับ niu MQI GT Evo คันนี้มีราคาอยู่ที่ 189,000 บาทครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วต้องการไปซื้อรถคันนี้ครับ บอกว่ามาจากทาง MotoRival แล้วนะครับ ทาง niu จะแถมในส่วนของตัว rack แต่งนี้ให้อีกด้วย ส่วนสีครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีก็คือ สีขาว สีดำ สีส้ม แล้วก็สีเทา ซึ่งตัวรถทั้งหมดนะครับของ niu เขาจะเป็นแบบสีด้าน และนอกจากนั้นเรื่องของการรับประกันจะรับประกันตัวรถนะครับ 1 ปี ขณะที่ตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ยจะรับประกันให้อยู่ 2 ปี ถ้าผู้ที่สนใจครับก็สามารถไปรับชมตัวจริงติดต่อได้เลยที่ Niu Thailand อยู่บนถนนวิภาวดีซอย 22 รวมถึงสามารถค้นหา dealer ใกล้คุณได้ที่ www.newthailand.com หรือสอบถามข้อมูลได้ทาง Line Official @newthailand สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ฝากทุกคนครับติดตามที่channel ของเรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ